แมนยูไนเต็ดนะครับก็สามารถที่จะพลิกแซงเอาชนะทางแมนซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งแบบที่ผมเนี่ยดังลั่นเลยนะครับรปภหมู่บ้านน่าจะเดินมาแล้วนะครับฟุตบอลเป็นยังไงโหแม่งผมบอกจริงๆว่าแม่งโคตรมันนะครับแน่นอนเราชนะมันก็โคตรมันแต่ผมพูดตรงๆเลยผมสาบานเลยนะครับวันนี้ถ้าสมมุติว่าบอลแพ้ผมก็ยังจะชมทีมอยู่ดีเว้ย เอาจริงมันมีจังหวะที่เราไม่ชอบมันมีจังหวะที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันผิดพลาดนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่าโดยรวมอ่ะผม happy กับสิ่งที่ผมเห็นในวันนี้มากเลย ทุกคนเห็นรูปแบบการเล่นทุกคนเห็นการการควบคุมเกมนั้นไหมทุกคน คุณเราควบคุมเกมสู้กับแมนซิตี้ได้เลยนะคือแบบเชี่ยเราครองบอลมากกว่าด้วยอ่ะ แล้วซิตี้เนี่ยนะเปลี่ยนระบบแบบโอ้โหเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจัดแบบจัดหาแล้วผมก็นั่งคิดนะกับทีมอื่นซิตี้ก็ไม่ทำแบบนี้นะเว้ยทุกคน ไม่มีนะปรับเอามาทิอุสนูนเยสไปยืนเป็นแบ็กซ้ายแบบนี้แล้วก็ให้เล่นจริงแล้วเขาไม่ได้เน้นไปในในการเล่นเกมรับหรอกครับแต่ว่าเขาจะให้เน้นในการขึ้นเกมจากด้านข้างขึ้นมานะครับเพราะว่า ผมคิดว่าตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอาจจะไม่ไว้ใจในการใช้กุนโดกันกับทางแบร์โรซิวายืนคู่กลางกันแล้วก็ให้เป็นตัวคืบหน้าบอลคืบหน้าเกมอ่ะขึ้นเกมอ่ะ ตัวขับเคลื่อน engine หลักนะครับในการจับจ่ายในการกระชากนะครับรู้สึกว่าพลังงานของกุนโดกันไม่พอแต่การจ่ายใช้ได้ปัญหาของเป๊ปอ่ะแม่งเหมือนกับแมนยูสองปีที่แล้วเลยทุกคนจริงๆไม่ใช่บอกงี้ไม่ได้แมนยูมีปัญหาเรื่องมิดฟิลด์ตัวรับมาตลอด นะมิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะเกมมาตลอดนะครับ แล้วแมนยูใช้ใครครับใช้คาซิมิโร่อย่างนี้ใช้ใช้ใช้เอ่ออีริกเซนแบบนี้ที่ไม่มีพลังงานอ่ะคุณเข้าใจไหมไม่มีพลังงานไม่มี dynamic มันเล่นฟุตบอลแบบที่มันไปเร็วกลับเร็วอย่างเงี้ยครับและท้ายที่สุดกุนโดกันก็หลุดเยอะเหมือนกันเริ่มต้นกันก่อนนะครับในเรื่องของการประกบตัวในช่วงต้นเริ่มเกมมาเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าทุกคนก็คงจะสงสัยไปที่ตำแหน่งของมาทิอุสนูนเยสนี่แหละว่าตกลงนูนเยสเล่นตรงไหนเพราะปกติหลายหลายเกมที่ผ่านมาเขาเล่นปีกซ้าย ปีกซ้ายเลยนะครับแทนแทนโดกูเลยแล้วก็เป๊ปก็จับทาง แจ็คกิลิชนะครับมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำด้วยมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเป็นเบอร์แปดกึ่งหกแบบเนี้ยนะครับซึ่งก็มีความงงอยู่นะผมก็ยังพูดอยู่กับในช่อง Big Six Premier League เลยนะว่า ผมก็งงเหมือนกันนะซิตี้อ่ะว่าทำไมเป๊ปถึงแบบ ทำไมเป๊ปถึงจัดตัวแบบ ขัดโปรไฟล์นิดนึงอ่ะก็คือว่ามาทิวนูเยสเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางใช่ไหมครับแต่เป๊ปเอาไปใช้เป็นปีก นะเหมือนตอนที่ปอบ็อกบาอยู่กับแมนยูแล้วก็โอเลกุนนาโซชาต้องดันเข้าไปเป็นปีกอารมณ์อย่างนั้น นะครับ ก็เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นเบอร์แปดอ่ะนะแต่ต้องไปเล่นเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าพอเริ่มดูเริ่มเห็นสิ่งหน้าที่อ่ะเริ่มเห็นหน้าที่ของทางมาทิอุสนูนเยสที่ทำเนี่ยนะครับมันก็เข้าใจได้นะครับว่าเขาคือตัวมิดฟิลด์เขาคือมิดฟิลด์นี่แหละ แต่ยืนเริ่มต้นยืนต่ำหน่อยนะครับแล้วมีหน้าที่เล่นเกมรับช่วยทีมด้วยก็คือเป็นนักเตะที่ลงมาและ sacrifice ตัวเองเล่นเพื่อทีมมากๆเลยนูนเยสอะที่ผมแบบกะว่าตอนแรกว่ามีโอกาสที่แบบว่าโดนโดนกดเหมือนกันนะแต่เล่นไปเล่นมาครับดูการยืนพื้นที่สิ ดูการยืนพื้นที่นั่นสิทุกคน One side overload แบบ แบบ shape ดีมากทุกคน แบบ shape ดีมาก ไม่ปล่อยตัวไกลนะครับแม็กควายตามฮาลันนะครับลิชามองเหลี่ยมหลังนะครับแบบเออเฝ้า half space ได้อย่างดีเดลิก แผงหลังสุดเนี่ยนะครับเดลิกลิชาแม็กควายเนี่ยนะครับนะเหมือนผูกเชือกไว้ด้วยกันสามคนเลยนะครับนะก็คือคอยสามคนนี้ก็ไปไหนไปด้วยกันนะคอยคุมพื้นที่กว้างๆด้วยกันได้ดี ตรงกลางครับขยับขึ้นมาแดนกลางเน้นตรงกลางนะเน้นแบบเนี้ย เน้นตรงกลาง นะครับก็จะมีทางบรูโน่แล้วก็อุกาเต้ที่ขยับตัวเยอะ อ่าเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอุกาเต้เนี่ยคุณเห็น position เขาไหมเขาจะไม่เหมือนเขาจะไม่ใช่สไตล์ holding นะครับที่เขาจะแบบเป็นตัวยืนเฝ้าแล้วก็มีตัวด้านข้างที่เป็นเหมือนลูกหาบที่คอยชนให้เขารออ่านซ้อน เพื่อนเข้าซ้ายเพื่อนเข้าบีบทางซ้ายคู่แข่งล็อกหลบมาทางขวาเขาเข้าปักตัดออกเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับอุกาเต้จะเป็นคนที่มองหาเลยนะครับใครจะรับตัวรับบอลเขาจะพุ่งบีบเข้าใส่ตัวรับบอล ให้พลิกยากเล่นยาก control เก็บบอลยาก control บอลยากแล้วก็คืนหลังไปเพื่อไม่ให้คือปกป้องบ้านอ่ะอุกาเต้เป็นสายปกป้องบ้านได้ดีเอ่อการเล่นเกมสวนกลับเมื่อตัดบอลได้นะครับมีพื้นที่พอสมควรนะครับซิตี้ค่อนข้างที่จะให้ความระมัดระวังกับการปกป้องพื้นที่ตรงกลางมากๆคุณเห็นดีนักเตะซิตี้แม่งวิ่งไปกองอยู่ตรงกลางค่อนข้างเยอะเหมือนกันเหมือนกันนะถ้าดูของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเวลาที่เราเล่นเกมรับเนี่ยนะครับนักเตะเนี่ยนะครับ หลังสามกลางสองกลางรับสองกลางรุกสองหน้าหนึ่ง ตรงเนี้ยสามห้าเจ็ดแปดคนนะครับอยู่ตรงกลางแผนอามูริมเขาใช้แปดคนอยู่ตรงกลางแล้ววิงแบ็กสองฝั่งอยู่ด้านข้างเก้ากับสิบอยู่ข้างๆ แต่ตรงกลางแปดคนเนี่ยกองกองหน้า มิดฟิลด์ตัวรุกสองมิดฟิลด์ตัวรับสองหลังอีกสามเนี่ยอยู่ channel middle ทั้งหมดเลยครับมันเลยทำให้การเจาะตรงกลางเนี่ยเราจะสามารถที่จะป้องกันได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในทางกลับกันเวลาเราขึ้นเกมรุกเราขึ้นด้านข้างนะครับนะปล่อยด้านข้างออกไปบอลเข้ากลางแทงออกด้านข้างออกไปนะคืบหน้าเกมแมนยูไนเต็ดก็จะคืบหน้าเกมด้วยการสวนกลับในลักษณะแบบนี้สไตล์เดียวกันกับที่อามูริมจัดลิสบอนให้เล่นกับทางแมนซิตี้และในขณะเดียวกันกองหลังก็น่าจะเห็นอยู่ตลอดว่าถ้ามีจังหวะเมื่อไหร่ปุ๊บ ลักไก่วางบอลยาวข้ามไปได้เหมือนกันก่อนหน้าที่อามูริมจะมาเราพูดกันถึงจุดหนึ่งในแผนของอามูริมนะครับว่าจะมีการขยับเซนเตอร์นะตอนขึ้นเกมนะ ขึ้นเกมจากประตูเนี่ยนะครับนะใช้ผู้รักษาประตูเป็นหนึ่งในสามคนในลายแรกนะครับลายแรกก็คือว่าจะมีเซนเตอร์หนึ่งคนนะครับนะวิงแบ็กหนึ่งคนโทษครับเซนเตอร์ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะ drop ลงไปแล้วเซนเตอร์ตัวกลางจะดันสูงขึ้นไปยืนคู่กับมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็กลายเป็นว่าเรามาเสียประตูตามคาดจริงๆด้วยหลังจากที่ซิตี้เขาโหมไปเรื่อยๆโหมไปเรื่อยๆนะเราเริ่มที่จะลนมากขึ้นผิดพลาดมากขึ้นนะครับนะเคลียร์บอลไม่ขาดมากขึ้นจ่ายบอลกันสั้นมีบ้างนะครับก็ท้ายสุดแล้วเป็นลูกนี้ลูกแก้ไขของเดบรอยนะที่พยายามเตะบอลนะให้มันผ่านตัวของอาร์มัตไปมันก็ฉลับนะครับแล้วโค้งเข้าหัวยอสโกกวาดิโอนะครับแล้วก็โดนหม่งย้อนทางเปิดมาครึ่งหลังนะครับนะจนตั้งแต่นาทีสี่สิบหกจนถึงนาทีหกสิบเอ็ดผมบอกเลยว่า เป็นช่วงที่แมนยูไนเต็ดนั้น มีอยู่ช่วงใหญ่ๆเลยที่แมนยูไนเต็ดโหมโถมนะครับแล้วก็เล่นกันได้ดีจนเข้าใกล้ประตูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งแมนยูไนเต็ด ครองบอลเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซิตี้ได้ครองบอลแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าแม่งเราไม่เคยเห็นมาก่อน นะครับ แมนยูไนเต็ดครองบอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซิตี้ครองบอล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโอ้โหฮัลโหล มันเคยเกิดขึ้นด้วยเหรอ นะไม่มีนะมีแต่ปกติแมนยูจะทิ้งการครอบครองบอลนะเพื่อที่จะเน้นการเล่นสวนกลับนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับนะก็การขึ้นเกมหลังจากนั้นแมนยูครองบอลได้เยอะนะครับนะมีการเปลี่ยนตัวนะครับนะเอาทางเอ่อแอนโทนีลงมานะครับนะเอาทางเอ่อโจชัวเซิร์กซีลงมานาทีเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้านะครับนะแล้วก็ถอดมัตไทเดลิกนะครับนุซามาซาวีแล้วก็ลาสฮอยลุนออกผมชอบมาก rotation นักเตะ มันเป็นการกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะไว้ใจนักเตะครับว่า กองหน้าที่คุณมองว่าเป็นกองหน้าตัวหลักนะครับกองหลังที่เล่นได้ดีที่สุดเป็น super deal ของเราอย่างมาซาวีนะครับและเซนเตอร์นะครับที่ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่แย่เลยนะครับปกป้องกองหลังปกป้องกรอบเขตโทษได้ดี บล็อกเก่งมากนะเดลิกอะเดลิกเนี่ยจะถนัดบล็อกมากนะครับนะแบบวิ่งบีบปิดพื้นที่แล้วบล็อกนะครับบล็อกลูกยิงบล็อกอะไรได้ดีมากๆนะควบคุมกรอบเขตโทษใช้ได้เลยเดลิกนะผมชอบอะนะครับก็ เปลี่ยนสามคนออกเลยนะครับแล้วก็ส่งทางโยโรแอนโทนีโจชูเซ็กซี่ลงมาเพราะว่าเราตามหลังอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับเราไม่เปลี่ยนเราไม่ขยับอะไรเลยประกอบกับการเป็นบริหารเรื่องของความฟิตนักเตะด้วยนะครับหลังจากนั้นแอนโทนีลงมาก็วูบวาบขึ้นนะครับอามัดมีตัวเล่นร่วมมากขึ้นแล้วก็ทำให้ทางคู่แข่งมีตัวพะวงมากขึ้นก็เป็นทางมาซาวีนะครับที่ต้องบอกเลยว่าเอ่ออาศัยจังหวะฉกฉวยโอกาสนะจังหวะคู่แข่งกำลังสนใจกับปีกเยอะๆเนี่ยทะลวงขึ้นมาดื้อๆเลยนะครับนะแล้วก็ผ่านตัวแล้วตัวเล่ามานะครับก่อนจะปล่อยบอลนะครับตบเข้ามาให้ ผมไม่แน่ใจใครนะยังเป็นฮอยลุนอยู่นะตอนนี้เออยังน่าจะยังเป็นฮอยลุนอยู่นะเขาเปลี่ยนตัวนาทีเจ็ดสิบแปดเนาะ นะนาทีเจ็ดสิบสามยังเป็นฮอยลุนอยู่นะครับตบกลางเข้ามาให้ฮอยลุนนะครับฮอยลุนแทงทะลวงต่อไปให้บรูโน่ไม่ล้ำหน้านะครับโหลูกนี้แม่งนึกว่าเข้าไปแล้วลูกนี้แมนยูคนแม่งคือลูกนี้บรูโน่วันนี้บรูโน่ก็น่าสงสารจริงนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยดี นะครับแล้วก็ กลายเป็นว่าเออมาได้นะครับนะ ใช้คำว่า เหลี่ยมเราดี นะครับใช้คำว่าเหลี่ยมเราดีนะครับนะก็นี่มาได้ลูกของทางอามัดนะครับ นะ ที่ต้องบอกว่าเหลี่ยมดีมากนะครับกระชากเข้ากรอบเขตโทษปุ๊บนะครับวางเท้านะครับล่อเป้าไว้เลยนะครับนะแล้วก็ได้จุดโทษแล้วก็ต้องชมบรูโน่ด้วยนะที่บรูโน่เนี่ยมีความแข็งแกร่งทางจิตใจอยู่แล้วนะครับนะที่วันนี้เล่นไม่ดีไม่ว่าอะไรแค่ไหนยังไงก็ตามนะบรูโน่เนี่ยคือคนแรกที่จะมารับหน้าที่ในการยิงจุดโทษแบบไม่มีงองแงไม่มีสั่นคลอนนะครับนะบรูโน่ก็มายิงแล้วยิงแบบมั่นใจมากเอเดอร์สันไปผิดทางเลยนะครับนะหลอกอย่างดีเลยนะครับแล้วยิงเข้าไปง่ายๆตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นครับก็เกิดเรื่องปาฏิหาริย์อีกแล้วนะครับนะก็เล่นได้ดีแมนยูแมนยูเล่นได้ดีอะนะครับนะก็คือเสมอก็ถือว่าโอเคเลยรับได้ชนะได้ก็ถือว่ายิ่งดีนะครับนะซิตี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้ในเรื่องของการเล่นในช่วงท้ายนะก็มีหวาดเสียวแหละมีนู่นมีนี่เข้ามาแต่ว่าสุดท้ายก็ยังจัดการไว้ได้นะครับแล้วก็เป็นลิชาวางบอลไปให้อามัดลูกนี้นะครับแล้วอามัดนี่ก็โอ้โหแตะสวยมากแตะลูกนี้ผมนึกว่าจบแล้วนะ เกือบจะแบบไอ้นี่ละแล้วก็ยิงลูกตอนยิงลูกนี้ผมก็นึกว่าติดเซฟด้วย จริงๆผมอาจจะคิดลบไปนิดนึงเหมือนกันแต่แบบมันยิงเบาอ่ะ คือผมเห็นพอแตะหลบไปได้ผมดีใจมากแต่พอเห็นอามัดยิงปุ๊บผมกลัวมากเลยว่าทั้งกวาดิโอทั้งดีอาร์จะจะเข้ามาถึงบอลทันจะเคลียร์ทันอ่ะจากเส้นอ่ะ คือว่ายิงเบามากครับใครจะไปคิดว่าลูกมันจะแบบลอดหลังทางกวาดิโอเข้าไปเลยอ่ะ อยู่แมนยูแม่งชนะเฉยเลยอ่ะแบบคือดีใจมากอ่ะนะครับดีใจแบบลั่นบ้านอ่ะต้องขอโทษข้างบ้านด้วยนะครับแบบขอโทษจริงที่ผมเสียงดังนะครับรู้สึกผิดมากๆนะครับ